ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นข่าวสำหรับคนที่ชอบลงทุนกันนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่า รายได้ของบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยย่ำแย่ไปหมด นะมีส่วนใหญ่และเกินกว่าครึ่งและถ้ามากกว่าครึ่งจนเกือบจะทั้งหมดเนี่ยย่ำแย่หมดจากสถานการณ์ของโควิดพอรายได้ย่ำแย่ต้นทุนยังคงพุ่งการจ้างงานไม่จะมีการปรับปลดไปแล้วก็ตามแต่นั่นหมายความว่าเงินเข้าน้อยกว่าต้นทุนที่กำลังทรงตัวและพุ่งสูงต่อไปพร้อมกับโควิดปิดโอกาสของการค้าขายทำให้สายป่านขาดและเกิดสถานการณ์ที่เรียกกันว่าระดมทุน ซึ่งมันเป็นประเด็นสำหรับนักลงทุนด้วยนะฮะ การระดมทุนที่เกิดขึ้นตอนนี้มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นสำหรับบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นโดยเฉพาะยิ่งมุมมองที่ออกมาสะท้อนได้อย่างน่าสนใจครับว่าทำไมช่วงนี้บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นถึงได้อยากจะระดมทุนกันมากนัก คำถามในปกติแล้วสูตรในการระดมทุนเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่สูตรหรอกครับเช่นกู้หนี้ยืมสินจากธนาคารกู้จากผู้ถือหุ้นกู้จากเพื่อนคนที่รู้จัก ออกหุ้นเพิ่มเหมือนลูกหุ้นเข้าตลาดถ้าเครดิตบริษัทดีออกหุ้นกู้ต่ออย่างเงี้ยครับก็จะอยู่ในวนอยู่แค่นี้นะฮะหรือ ท้ายและไม่ท้ายสุดคือการหันไปกู้ธนาคารซึ่งดูจะเป็น option สุดท้ายกันแล้วนะครับแต่ว่าในสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามั่นใจครับแล้วก็รู้กันเป็นอย่างดีครับว่าธุรกิจทำมาค้าขายต่อไปไม่ได้ เงินจากต่างประเทศหดหายหมดจากเรื่องส่งออกและภาคการท่องเที่ยว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการปลดลดพนักงานเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าสภาพคล่องของบริษัทไปต่อไม่ไหวขาดพึ่งออกมานะ อนาคตของ business model ถูกปรับเปลี่ยนเป็นหมด มันหมายความว่าเมื่อโควิดหมดหายแล้ว business model ตัวนั้นจะไปต่อได้เพราะเนื่องจากว่าความคุ้นชินพฤติกรรม ของคนที่เปลี่ยนไปในยุคโควิดจะปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การทำมาหากินของธุรกิจและบริษัท สิ่งสำคัญที่สุดก็คือวันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ครับว่า 1 คำว่าวัคซีนแบ่งออกเป็น 1 เจอเมื่อไหร่ 2 เจอแล้วเราจะได้รับการเข้าถึงวัคซีนนั้นแน่นอนจริงหรือไม่ 3 วัคซีนนั้นฉีดและคุ้มครองได้ยาวนานแค่ไหน 4 ฉีดแล้วแน่ใจหรือไม่ side effect จะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเชื้อกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะฮะ ทั้งหมดนี่แหละครับจึงทำให้สายป่านหรือเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทธุรกิจนั้นเกิดมีสภาพปัญหาตึงและค้าง และไม่สามารถจะเดินหน้าทำอะไรต่อได้ ก็มีบริษัทจดทะเบียนอยู่ในบ้านเราหลายแห่งตัดสินใจที่ต้องมีการระดมทุนโดยการออกหุ้นเพิ่ม เมื่อออกหุ้นเพิ่มนั่นก็หมายว่าชาวบ้านชาวช่องที่เป็นนักลงทุนจะรู้ดีว่าลูกหุ้น ทีนี้การออกหุ้นเพิ่มก็คือขายกับผู้ถือหุ้นเดิม หรือเป็นการขายนอกตลาด ดังนั้นนี่คือสถานการณ์ว่าออกระดมหุ้นเพิ่มเพื่อเอาเงินมาโปะสายป่านหรือเงินทุนหมุนเวียนในการทำธุรกิจเพราะนาทีนี้ธุรกิจประเภทนั้นอาจจะไม่สามารถหรือคล่องตัวในการกู้ยืมเงินจากช่องทางอื่นที่เกิดขึ้น ส่วนอันที่2คือระดมทุนมาเพื่อบางทีมันเห็น business model ใหม่ๆที่มันอาจจะไปต่อได้ ในอนาคตของบริษัทจดทะเบียนอันนี้ก็ต้องไปทำการเจรจา present ให้กับทั้งผู้ถือหุ้นทุกสิ่งทุกคนที่เกี่ยวข้องว่าเขาพร้อมที่อยากจะใส่เงินเข้ามาให้กับบริษัทในสถานะของความย่ำแย่ทางเศรษฐกิจซึ่งมีโควิดนั้นเป็นตัวปิด ช่องทางหรือการพัฒนาโมเดลใหม่ๆอย่างยากลำบากเกิดขึ้น เรื่องนี้เนี่ยนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณภาสกรลึงมณีโชติเขาบอกว่าในปี 63 มันเกิดปรากฏการณ์เห็นไหมเขาใช้คำว่าปรากฏการณ์เลยนะบางคนนอกวงการนี้จะไม่รู้แต่จริงๆเนี่ยอันนี้ถือว่าตอนนี้คุณจะเห็นชัดเลยว่าบริษัทพยายามที่จะระดมทุนออกมาเพื่อเอาไปโปะสภาพคล่องมากกว่าจะขยายธุรกิจใช่หรือไม่ เขาบอกเป็นปรากฏการณ์เพิ่มทุนของบริษัทจดทะเบียนหลายแห่ง อย่างเขาก็พูดชัดเช่น 1 ได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างเช่นยกตัวอย่างในกรณี Minor International เนี่ยอันนี้คือทำเกี่ยวเรื่องของโรงแรมที่พักเนี่ยนะฮะ มีความจำเป็นต้องเพิ่มทุนนะเขาเพิ่มทุนเพราะว่าผลประกอบการเขาย่ำแย่ติดลบมาตลอดและให้ฐานทุนของบริษัทแข็งแกร่งซึ่งการเพิ่มทุนก็จะช่วยลดอัตราหนี้สินต่อทุนอย่างนี้เป็นต้นส่วนกรณีที่2คือเพิ่มทุนเพื่อเป็นไปตามโมเดลของธุรกิจที่มันจะไปต่อได้เช่น J-Mart บริษัทที่อยู่ในเครือเป็นบริษัทย่อยที่อยู่ในเครือของ JMT Network นะ นึกถึง J-Mart ก็นะร้านขายมือถือสมัยก่อนเนี่ยนะฮะตอนนี้มีขายมือถืออยู่แต่โมเดลเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า ทำไมเขาต้องเพิ่มทุนเพราะว่าเขาไปตั้งบริษัทที่รับซื้อหนี้สินหรือหนี้เสียออกมาเพื่อเอาไปขายทอดตลาดนี่คือสิ่งที่ผมเคยพูดในคุยกับบัญชาไปก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสการเกิดขึ้นของบริษัทแห่ไปเปิดธุรกิจรับติดตามหนี้หรือว่าซื้อหนี้เสียจากระบบนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจึงจำเป็นต้องเพิ่มทุนเพื่อให้เกิดบริษัทนี้และไปสู่โมเดลของการรับซื้อหนี้เสียในระบบที่เกิดขึ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจเห็นไหมครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเขาเลยอยากเตือนนักลงทุนว่าให้เข้าใจสถานะตรงนี้ไว้ด้วยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้2ขา ขาหนึ่งก็อย่างที่บอกครับระดมทุนมาเพื่อมาโปะเงินทุนหมุนเวียนที่มันขาดมันกู้ไม่ได้ขาหนึ่งระดมทุนมาเพราะมันเจอโมเดลใหม่ในยุคของโควิดที่เกิดขึ้นแล้วก็ business น่าจะไปได้สวยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทำความเข้าใจครับว่าปรากฏการณ์ที่เพิ่มทุนเนี่ยคือไม่ใช่ว่าทุกบริษัทจะเพิ่มทุนเพราะว่ามันมีปัญหาจากสถานการณ์โควิดสัก 100% นะครับแต่บางธุรกิจมันเป็นไปตามแผนเท่านั้นเองนะครับแต่สิ่งที่ก็อยากเป็นข้อควรระวังของคนที่ถือหุ้นแล้วก็นักเล่นหุ้นด้วยนะครับในบ้านเราเนี่ยคือเมื่อประกาศเพิ่มทุนและในกรณีที่เพิ่มทุนจากฐานะการเงินของบริษัทที่ได้รับผลกระทบก็พูดง่ายครับสายป่านหรือว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยนะครับมันจะส่งผลให้ราคาหุ้นปรับฐานลงค่อนข้างจะมากเหมือนอย่างไมมินเห็นไหมฮะ มินเนี่ยตกไป 7.8% จากจุดแล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดที่16 บาทกว่าๆเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยนะครับการเตือนคนที่อ่านหุ้นหรือคนที่เล่นหุ้นเนี่ยต้องดูให้ดีๆครับว่าวัตถุประสงค์ในการเพิ่มทุนหรือระดมทุนของบริษัทเนี่ยเขาชี้ชัดเจนไหมว่าเขาเอามาเพื่อเติมสายป่านที่ขาดอยู่ให้มันแน่นขึ้นหรือเติมเพื่อขยาย business model ใหม่ต่อถ้ามาอย่างที่2นี่สวยนะฮะ มันก็แน่นอนครับคนที่นาทีนี้จะใส่การลงทุนเข้าไปกับสภาวะที่เขาก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยว่าตกลงเนี่ยผลตอบแทนจะเป็นยังไง ความชัดเจนของอนาคตธุรกิจคุณไปรอดได้แค่ไหน ผมเชื่อว่าตอนนี้ก็ยังคงมีเงินอยู่แต่ไม่กล้าใช้จ่ายในการ invest เพราะไม่รู้เลยว่าจะยอม ทิ้งหรือหยอดเงินตรงนั้นเข้าไปสู่ช่องทางไหนที่ให้ผลตอบแทนในอนาคตได้ เรามองเห็นใช่ไหมครับว่าธุรกิจอะไรบ้าง ธุรกิจอย่างเช่นโรงพยาบาลตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากการที่ต่างชาติเข้าไม่ได้ ก็มีปัญหาไปด้วย หลายคนก็บอกว่าโอ้โหต้องไปธุรกิจที่เป็นแบบประเภทพวก bio ชีวเคมีอย่างนี้เป็นต้น biochemistry เป็นต้น ซึ่งในเมืองไทยก็น้อยมากๆ ต้องไปในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันโรคระบาดชุด PPE ต่างๆ เช่นถุงมือยางอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละครับต้องมองให้ดูดีๆกันนะครับ